ข้อดีกับข้อเสียของ การใช้ยาฆ่าหญ้า ข้อดีของการฉีดยาฆ่าหญ้าครับหนึ่งครับทำให้ สะดวกสบาย หญ้าตายเรียบนะครับ ที่ดินสะอาด มองดูแล้วสะอาดหูสะอาดตา ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือหญ้าตายได้นานเวลาเราทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ อาจจะไม่กลัวงูกลัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ก็คือ สะดวกสบายง่ายนะครับ ส่วนข้อเสียครับ ข้อเสียของการฉีดยาฆ่าหญ้าครับหนึ่งครับ จะทำให้ดินเป็นกรดครับ ยาฆ่าหญ้าหรือสารพิษสารเคมีทุกชนิดนะครับ มีฤทธิ์เป็นกรดครับ เมื่อลงดินนะครับ ก็จะทำให้ดินเป็นกรด เมื่อดินเป็นกรดก็จะไม่สามารถปลดปล่อยแร่ธาตุเพื่อที่จะให้ยางพารานำไปแปลงเป็นน้ำยางได้นะครับ เราจะสังเกตได้ครับว่าเราฉีดยาฆ่าหญ้า นะครับใหม่ๆยางจะไม่ออก เพราะนะครับในยาฆ่าหญ้าทำหน้าที่ชะงักการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ หยุดการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับข้อเสียข้อที่2ครับดินที่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะครับ ดินตรงนั้นมักจะเป็นกรดและดินเป็นกรดตรงนั้นนะครับ จะเป็นดินที่แน่นด้วยนะครับ หลังจากที่เป็นกรดแล้วไม่พอครับ จะแน่นด้วยครับ จะเป็นดินที่แน่นนะครับ จะเป็นดินที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุ นะครับ จะเป็นดินที่ไม่ร่วน ไม่โปร่ง ไม่ซุย จะเป็นดินที่แข็ง นะครับ จะเป็นดินที่แข็งนะครับ จะเป็นดินที่ไม่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อที่2คือดินจะเสื่อมเสียไปด้วยนะครับ และอีกอย่างข้อที่3ครับ เป็นอันตรายต่อจุลินทรีย์ เป็นอันตรายต่อ สิ่งมีชีวิตแถวแถวบริเวณนั้น และที่สำคัญเป็นอันตรายต่อคนที่ไปฉีดนั้นด้วย นะครับ ในการเข้าของสารพิษสารเคมีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกินอย่างเดียวนะครับ ดมก็เข้าได้ครับ เดินผ่านสัมผัสก็เข้าได้ครับ โดนผิวหนังก็เข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อเสียนะครับของการใช้สารพิษสารเคมีนะครับ ในการฆ่าหญ้านะครับ ก็มีข้อเสียมากมาย ข้อดีกับข้อเสียของ การใช้ยาฆ่าหญ้า